สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับอิงเช่นเคยนะคะ ในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะสำหรับวันนี้นะคะ อิงจะมาสาธิตเมนูสุขภาพนะคะ แต่ว่าเป็นเมนูสุขภาพที่ยังคงรสชาติจัดจ้านไว้เช่นเคยนะคะ นั่นก็คือเมนูยำมะเขือเทศราชินีกับกุ้งค่ะ ถ้าคุณผู้ชมอยากรู้นะคะว่าหน้าตาจะเป็นแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันก่อนค่ะว่ามีอะไรกันบ้าง ส่วนผสมเมนูยำมะเขือเทศราชินีกับกุ้ง มะเขือเทศราชินี กุ้งสดแกะเปลือก เม็ดมะม่วงหิมพานต์ ใบผักชีสำหรับตกแต่ง น้ำมะนาว ซีอิ๊วขาว พริกโขลก ผักชีซอยละเอียด น้ำตาล และน้ำมันมะกอก ส่วนผสมครบแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือทำกันเลยค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะของการทำยำมะเขือเทศราชินีกับกุ้งนะคะ เดี๋ยวจะนำกุ้งมาลวกก่อนนะคะ ตอนนี้น้ำของเราก็เดือดแล้วค่ะ ใส่กุ้งลงไปสำหรับอันนี้เราก็จะใช้เวลาในการลวกไม่นานเช่นกันนะคะ รอให้ตัวกุ้งนะคะ เริ่มเปลี่ยนสีโอเคค่ะ ตอนนี้กุ้งของเราได้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะตักขึ้นใส่ถ้วยเลยค่ะค่ะ อิงลวกกุ้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของส่วนต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำในส่วนของน้ำยำกันเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ ใส่น้ำมะนาวลงไป ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เดี๋ยวจะคนให้น้ำตาลทรายละลายก่อนนะคะ จะเห็นได้ว่าเมนูนี้นะคะ อิงจะใช้เป็นซีอิ๊วขาวนะคะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปตั้งแต่ตอนต้นนะคะ ว่ามันจะเป็นเมนูที่ค่อนข้างที่จะออกเมนูสุขภาพสักเล็กน้อย เราจะคนให้น้ำตาลทรายละลายเลยนะคะ พอน้ำตาลทรายเริ่มละลายนะคะ แล้วก็จะใส่น้ำมันมะกอกลงไปด้วยนะคะ แล้วก็จะตามด้วยผักชีสับละเอียดนะคะ เพื่อเพิ่มความหอม แล้วก็สุดท้ายนะคะ พริกค่ะ พริกโขลก ค่ะ ตอนนี้ก็น้ำยำของเราเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวอิงจะนำไปผสมกับตัวของมะเขือเทศแล้วก็กุ้งนะคะ ค่ะ แล้วก็จะนำมะเขือเทศนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็กุ้งนะคะ แล้วก็ใส่น้ำยำลงไปเลย แล้วเราก็จะคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อเข้ากันแล้วนะคะ ก็จะนำเม็ดมะม่วงหิมพานต์นะคะ ใส่ลงไป แล้วก็คลุกให้เข้ากันอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่จริงๆมะเขือเทศราชินีหากท่านผู้ชม จะผ่าครึ่งหนึ่งก็ได้นะคะ ค่ะ ตอนนี้คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไปจัดจานเสิร์ฟกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ ทำมะเขือเทศวางลงไป อาจจะลื่นจากน้ำมันมะกอกสักเล็กน้อย ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูยำมะเขือเทศราชินีกับกุ้งของเรานะคะ เป็นเมนูสุขภาพที่ทำได้ง่ายๆนะคะ นอกจากจะได้สุขภาพที่ดีแล้วนะคะ ยังได้ความอร่อยอีกด้วยนะคะท่านผู้ชมก็อย่าลืมลองกลับไปทำกันดูนะคะ สามารถติดตามชมสูตรและวิธีการทำอย่างละเอียดได้ที่เว็บไซต์ food travel dot t v ค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ